วันนี้ ผมจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ตกอยู่ในวังวนวาทกรรม ไม่ต้องมาถามว่าเราอนุรักษ์ หรือเราประชาธิปไตย หรือเรากักจะเป็นอนุรักษ์ก้าวหน้า ไม่ต้องถามเราครับ เพราะเราประกาศอุดมการณ์มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ว่าเราคือต้นตำรับ ของพรรคเสรีประชาธิปไตยในประเทศไทย วันนี้ ผมไม่ต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการ ที่นำเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ามาอยู่ในวังวนของความขัดแย้งทางการเมือง กล่าวหาฝ่ายหนึ่งว่าล้ม กล่าวหาฝ่ายหนึ่งว่าโหน ไม่ใช่เรื่องครับ ไม่ใช่เรื่องของการเมืองเลย เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์คือศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยที่ต้องอยู่เหนือการเมืองไม่ว่าเราจะมีแนวความคิดการเมืองต่างกันอย่างไร วันนี้เราต้องไม่เอาองค์กรอย่างกองทัพ เข้ามาเป็นประเด็นทางการเมือง กองทัพจะทำหน้าที่ได้อย่างไรถ้าพรรคการเมืองมีอคติกับกองทัพ และกองทัพ เวลาปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเข้มแข็ง การเมืองไปโหนไม่ได้นะครับ การเมืองต้องช่วยสนับสนุนด้วยการดำเนินนโยบายการต่างประเทศการทูตเชิงรุกเพื่อให้การทำงานของทหารและกองทัพทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและสบายใจมากยิ่งขึ้น เราไม่ควรเอาเรื่องความมั่นคงของประเทศ เราไม่ควรเอานโยบายการต่างประเทศมาเสี่ยง ผลักภาระให้ประชาชนลงประชามติ ในสิ่งที่อย่าบอกว่าประชาชนจะเข้าใจไหมครับผมยังไม่แน่ใจว่าคนที่คิดให้ถามตัวเองเข้าใจหรือยัง